Japan Day สองของคนขยันเที่ยวนะคะ จากที่เราไปยามาเดระกันมาแล้วนะคะ เราจะไปกันต่อที่ Ginzan Onsen นะคะ แต่ก่อนไปขออวดหิมะที่ยามาเดระอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าเขาสวยจริงๆนะจ๊ะ สวยมากๆ เป็นหิมะแรกของเราทั้งสองคนนะคะ คือแบบว่าสวยจับจิตจับใจจริงๆจ้า ซึ่งหลังจากที่เราออกจากสถานี YamaderaStation นะคะ เราก็ได้เอากระเป๋านะคะไปฝากไว้ที่โรงแรม ซึ่งเราจะพักที่ยามากาตะ หลังจากนั้นก็กลับไปขึ้นรถไฟที่ยามากาตะ แล้วก็ไปลงที่สถานีโออิชิดะนะคะ เพื่อขึ้นรถบัสต่อไปที่ Ginzan Onsen นะคะ และนี่ก็คือวิวระหว่างทางนะคะ พอเรามาถึงนะคะ เราก็เดินเข้ามาอีกประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ตามฝูงชนไปนะคะ เพราะว่าทุกคนนะคะที่มาที่นี่มีเป้าหมายที่เดียวนะคะ ก็คือมาที่ Ginzan Onsen นะจ๊ะ และนี่ก็คือบรรยากาศของ Ginzan Onsen นะ ซึ่งเขาเป็นจุดที่ไว้ถ่ายละครเอ่อตามรอยละครเอ่อซีรีส์โอชินนะคะ ถ้าใครรู้จักก็แสดงว่าแก่แล้วนะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก ถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนนะคะ เขาจะประดับไฟได้สวยมาก แล้วก็ถ้าหิมะตกจะสวยยิ่งกว่านี้นะ และที่นี่นะคะก็จะมีที่พักนะคะที่เป็นออนเซ็นนะ ซึ่งจองยากมากทุกคน ถ้าใครอยากไปก็คือต้องจองล่วงหน้าหลายเดือนมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากไปเที่ยวถ่ายรูปเช็คอินนะคะ ก็คือไปแบบไปได้เลยนะ พอเรากลับมาถึงแถวๆที่พักนะคะ ก็คือหิวโฮกมากทุกคนก็รีบหาอะไรกินนะคะ แล้วก็รีบพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ไปลุยกันต่อนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าไปจะไปไหน